อร่อยค่ะทุกคนค่ะคืออร่อยมาก คือแบบว่า อร่อยอ่ะ สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้อยู่กับอาร์ตี้จ้าซึ่งก็ห่างหายกันมานานมากพอสมควรแล้ววันนี้ก็จะมากินมาม่ารวม mix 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 โชว์จ้ะทุกคนค่ะวันนี้ก็จะเอามาม่ามา mix กันนะคะ มาม่าที่จะมา mix กันเนี่ยก็มีเป็ดพะโล้และ รสหอยผัดฉ่านะคะทุกคนค่ะซึ่งก็วางอยู่ตรงหน้านี้แล้วก็รสชาติจะเป็นยังไงก็รับชมได้นะจ๊ะโอเคจ้ะวันนี้จะมากินโชว์เนาะ ก็อร่อยนะ มันเหมือนกับเอาพะโล้มา เอาพะโล้มารวมกับทะเลอ่ะ ก็แปลกๆดีอะเนาะมันก็แปลกๆดีอะทุกคน โอ้ย อร่อยอยู่แต่มันกลิ่นมันไปทางพะโล้ว่ะ อ่าฮะ ไข่ต้มค่ะ อร่อยค่ะทุกคนค่ะคืออร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็หมดแล้วนะคะ ซึ่งสรุปรสชาติได้ก็คือว่า มันก็เหมือนกับเอาพะโล้เนี่ยมากบทะเล แล้วก็ยังมีความเป็นหอยนิดนึง นะคะ รสชาติที่กินไปก็เป็นพะโล้กับรสหอยผัดฉ่านะคะ ต่อมาก็จะเป็นถ้วยที่2นะจ๊ะ ถ้วยที่2ก็จะเป็นรสต้มยำหมูสับ แล้วก็รสหมูสับทรงเครื่องนะจ๊ะ ซึ่งก็ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะ ว่าจะเป็นรสชาติจะเป็นยังไงก็มารับชมด้วยกันนะ นี่ รสชาติหนัวมาก วันนี้ชอบมากเลยเหมือนกินมาม่าต้มยำอ่ะ ต้มยำทรงเครื่องอ่ะ คือแบบว่า อร่อยอ่ะ มันอร่อย คืออร่อยนะคะ เอามามิกกันนี่คืออร่อยมาก <coughs> ซึ่งตอนนี้ก็กินหมดแล้วนะทุกคนค่ะ ก็ สรุปว่ารสชาติเนี่ยอร่อย อันสุดท้ายเนี่ยคืออร่อยมาก อันที่สองเนี่ย รสชาติก็จะเป็นออกต้มยำเนาะ ต้มยำแซ่บๆ ยำแซ่บๆ โอเค ก็ไม่มีปัญหาอะไร คือกินมิกได้หมดเลย แต่ว่าอันแรกเนี่ยคือพะโล้กบทะเล แต่ก็กินได้นะ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็กินได้ ก็โอเคอยู่ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังด้วยนะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานทั้งเพจและใน IG ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะไปนะจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าต่อไป บ๊ายบาย see you later.